ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ map ที่มีชื่อว่า BizBlox กันนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราจะพามาบอกจุดเกิดของ Stand Arrow กันนะจ๊ะ ซึ่ง Stand Arrow เนี่ย จุดเกิดมันก็อยู่พื้นที่ตรง spawn นี่แหละครับผมไม่ได้ไปนงไปไหนเลยฮะ แต่มันจะมีจุดที่มันเป็นแบบจุดเฉพาะของมันที่มันเกิดนะฮะทุกคนนะฮะ แต่ว่าเราพาไปดูทางด้านของ wiki ของ BizBlox กันก่อนนะครับว่าระบบการทำงานของการเกิด Stand Arrow นั้นมันมีอะไรมั่ง Stand ตัวไหนโอกาสได้มั่งนะฮะในทางด้านของลูกดอกนะฮะ ก็มีเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยไปด้วยนะทุกคนนะก็เจ๋งๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู wiki กันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราอยู่หน้า wiki อันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับสับจออย่างไวนะฮะ มาฮะดูทางด้านของ Stand Arrow กันเลย นะเขาบอกว่า Stand Arrow ฮะเกิดตอนเกิดใน spawn นะครับผมอยู่พื้นที่ spawn ตกตรงพื้น Stand Arrow เกิดทุก 20 นาที โอกาสได้ Stand Arrow นะครับมีโอกาสเกิดที่มันจะเกิด4ดอกรวดนะฮะก็ คุ้มค่ากันไปนะจ๊ะ มี Echo X3 มี Survival แล้วก็มี Cinderella ปะ Cinderella 70 เปอร์เลยเหรอ โอ้โห เยอะมาก <laughs> Casey Diamond Red Hot Chili Pepper มี The Hand มี Silver Chariot Killer Queen Go Experience Magician Red อยู่ 30% นะฮะสุดยอดมาก Purple Head 30 เปอร์เหมือนกันครับ แล้วก็ Star Platinum ฮะ แล้วก็ Six Pistol ไม่มี The World นะครับ ใครที่คิดว่า The World นั้น หา drop จากธนูได้ไหมพี่ ไม่มีครับน้องๆ เสียใจด้วย แล้วก็มีทางด้านของว่ะมี White Snake ด้วยผมลืมพูดถึงมันเลย <laughs> แล้วก็ Sea Moon ฮะ ผมไม่รู้หรอกนะว่าเราสามารถ evo จาก White Snake ไม่ใช่ดิจาก White Snake เป็น Sea Moon ได้หรือเปล่า แต่ผมรู้ว่า มัน drop ครับ แต่โอกาสช่างน้อยมากฮะ 0.3 Sea Moon โคตรน้อยเลยฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว กรุณา AFK เพื่อหา Sea Moon ครับ โชคดี <laughs> โอเคฮะจุดเฉพาะในการเกิดของมันนะฮะสนับสนุนคุณเห็นป้ายปะ คุณเดินมาไหม ตรงนี้แหละ <laughs> แต่แถวนี้แหละ <laughs> อันนี้ไม่กวนจริงนะคือธนูมันจะเกิดตรงป้ายทุกคนนี่ตรงนี้จุดที่ 1ป่ะ จุดที่ 2เนี่ย ก็ป้ายตรงนี้ฮะเนี่ยป้ายตรงนี้ ป้ายตรงนี้ หรือไม่ได้ก็เกิดตรงนี้ มันจะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> จุดที่ 3ครับ ป้ายฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ มันไม่เกิดตรงนี้มันเกิดตรงป้าย มันมีเจ้าถิ่นขวางอยู่ฮะธนูไม่เกิดฮะดูฮะม้าโพนี่2ตัวฮะไม่ใช่ <laughs> นะฮะแล้วก็จุดที่ 4 ตรงนี้ฮะใช่ฮะ ตรงป้ายนะฮะถามว่าทำไมพี่มันไม่อยู่ฝั่งนู้นหรอ มันมีนี่อยู่ไอ้ limited อยู่ <laughs> ไอ้พวก Stand limited พวกนี้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ไง จุดสุดท้ายฮะจุดที่ 5ฮะ ทะเลสาบไอ้ไม่ไอ้ บ่อน้ำจากุซี่เอาไว้ทำ Killer Queen Requiem อ่ะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แค่นี้แหละทุกคนนะฮะ <laughs> ก็มีจุดเพียงเท่านี้แหละฮะก็ใครที่ มันไม่เกิดเนี่ยบางทีมันก็จะ ไปเกิดด้านหลังก็เช็คๆดีๆนะแต่ส่วนใหญ่ทุกคนโอกาส ที่มันจะเกิดมันก็แถว underground ครับผมบางทีมันก็ไม่เกิดตามที่จุดที่ผมบอกนะฮะมัน ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละบางทีมันเกิดแล้วมัน bug อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เจอ bug ฮะ <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมัน bug มากเลยแต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่า bug แล้วล่ะ bug อยู่ดีๆแบบธนูเกิดนะแต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนฮะ สุดท้ายความเป็นจริงอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมตาถั่วผมไม่ได้ดู ก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมฝากแล้วกดติดตามช่อง Evers Time กันด้วยนะครับคนเข้าเซิร์ฟเวอร์เยอะมากนะ พูดไปเล่นนะเข้าเข้าออกออกกันนะ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย